สวัสดีค่ะ ในช่วงของเรื่องเล่าผีวันนี้ เราจะมาพูดถึงตำนานเมือง ตำนานเมืองอุบลราชธานี เมืองอุบลนั้น มักจะเรียกกันสั้นๆว่าอุบล เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ถือว่ามีจำนวนประชากรเป็นอันดับที่สามของประเทศ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง ประเพณีที่ล่ำลือกัน คือประเพณีแห่เทียนพรรษา แล้วยังมีตำนานหลอนๆ ตำนานเมืองเก่าแก่มากมาย ตำนานแรก ตำนานแรก ทำไมจังหวัดอุบลราชธานี ถึงลงท้ายด้วยราชธานี ทั้งที่ไม่ใช่เมืองหลวง ในบรรดาต่างๆของประเทศไทยนั้น มีจังหวัดเดียวคืออุบลราชธานี